แต่ลูกค้าเลยนะคะหากลูกค้าอยากร่วมทำบุญกับหนึ่งเลขบัญชีของพระอาจารย์อยู่ที่หน้าเพจเนาะร่วมกันเป็นเจ้าเอ่อเจ้าเจ้าภาพทอดกฐินนะคะร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินได้นะคะใครแคปหน้าจอแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนึ่งเลยค่ะ ลูกค้า ห้าเก้าห้าแปดเนี่ยตัวเนี้ยหนึ่งให้ ตัวเนี้ยหนึ่งให้หนึ่งทำใช่ไหม และอันเนี้ยเลขทูบหนึ่งบอกก่อนว่าถ้าซื้อถ้าซื้อห้าเก้าห้าแปดไม่ได้ ให้ซื้อห้าหกห้าเจ็ด ถ้าซื้อห้าเก้าห้าแปดไม่ได้ให้ซื้อห้าหกห้าเจ็ด ซื้อห้าเก้าห้าแปดไม่ได้ซื้อห้าหกห้าเจ็ดเลยค่ะ นะคะต้องแจ้งก่อนนะจ๊ะ แคปหน้าจอเลยค่ะลูกค้าค่ะแคปหน้าจอเลย หินถูกหวยนะคะหินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะหินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรี อี เอ็ม เอส หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะปีเสียดูดซับนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ปีเสียดูดซับเน้นอำนาจบารมีหน้าเกรงขามนะกำจัดศัตรูคนคิดร้ายคนคิดไม่ดีดวงตกปีชงทำมาหากินไม่ขึ้น ให้ลูกค้าบูชาปีเสียดูดซับนะคะหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยเล่นการพนันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงใครซื้อหวยไม่เคยถูกแทงหวยไม่เคยเข้าแนะนำให้ลูกค้าบูชาหินถูกหวยเป็นเส้นแรกนะคะส่วนเส้นนี้นะคะปีเสียดูดซับนะคะเหมาะสำหรับคนที่เอ่อเน้นอำนาจบารมีชาค่าดูแลนะคะไอ้ค่าน้ำใจค่าน้ำชาไม่รับนะหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจนะคะค่าน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าหนึ่งไม่รับเด้อเงินทำบุญอะไรเงี้ยไม่รับนะแต่ถ้าลูกค้าอยากร่วมกันทำบุญกับหนึ่งเนี่ยให้ลูกค้าโอนไปบัญชีวัดที่ว่าหนึ่งโพสได้เลยนะคะบัญชีพระอาจารย์ได้เลย มารัฐบาลไทยก่อนเลยค่ะ ขอไปที่รัฐบาลไทยก่อน อ่ะ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนะคะลูกค้าค่ะรัฐบาลไทยนะคะ ให้ตัวเดียวหางเดียว ลูกค้าเลขทูบสวยอะแต่ว่าเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งนะ เลขทูบสวยเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่ง รัฐบาลไทยนะคะ ลูกค้าขารัฐบาลไทยรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยนะคะฟันห้านะคะงวดนี้มีห้าล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะรัฐบาลไทยใครเห็นหน้าจอแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนูเลยค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนูเลยค่ะใครกดห้าขึ้นมาให้หนูขอให้ลูกค้ารวยสามตัวตรงๆไปเลยใครกดห้าขึ้นมาให้หนูขอให้รวยรัฐบาลไทยนะคะขอให้รวยรัฐบาลไทยนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามกันไปเลยนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามกันไปเลยใครเข้ามาแล้วนะคะลูกค้าฟังให้ดีใครเข้ามาแล้วฟังให้ดีที่หนูให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะหนูสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหนูสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะลูกค้าฟังให้ดีนะ หนูฟันห้าห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้หนูฟันมาไม่เคยหลุดสามารถย้อนดูได้นะคะหนูฟันมาไม่เคยหลุดสามารถย้อนดูได้นะคะใคร ซี เอฟ แล้วลูกค้าลูกค้าใครเห็นธูปแล้ว ใครแคปหน้าจอแล้วนะคะเอา ใครแคปหน้าจอเลขธูปแล้ว กดห้าขึ้นมาให้หนู อุ้ย